รีบกดไลค์เลยนะก่อนที่ intro จะเริ่มขึ้นไม่งั้นบ้านจะบึ้มทันทีกดเลยด่วน
ไปไหนไปกันเวลาสักคนไปไว้ไว้ฉันไรอันพัตลุยไปไหนไปกันเวลาสักคนไปไว้ไว้พาทุกคนไปตะลุยไปตัวสถานก็ไปไปล่าท้าผีไม่ใช่ก็ไปในบัตรแล้วก็ไปล่าท้าหมีรู้ว่าผีมันดุก็ยังไม่เท่ากันแล้วจะเสียให้เราจงผีจะน่าจะจัดจะรออะไรก็วิ่งหนีสิไปสู่ความจริงถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยเข้ามาหนังนั่งอินเจอผีเมื่อไหร่วิ่งแต่นั่นจริงจะเริ่มพวกเราจะผีคุณคุณจะแอนตูดให้ตีให้ตีอ่านให้ตีอยากโดนตีแบบเจ็บเจ็บหลอกให้ดีหลอกให้ดีอยากโดนหลอกแล้วเข็ดเข็ดอยากโดนแล้วก็มันหลอกมาแต่ตลอดในบทจริงๆไม่ได้อยากมาเจ๊ก็ทำให้อังก็ตลอดสัพพนะไม่ก็ผิดหลอกพี่นะไม่แกล้งพี่แค่เยอะทำไมอีกทีตอบให้เราละเขียนเอาไว้ไม่ได้กระจอก
เงียบกริบเลยวันนี้เป็นใจมากเลยว่ะ
สงสัยได้เวลาสวินเลติการแล้วพี่ไป
เออจริงจริงไปไปไปใครจะขับอ่ะ
ไปเถอะ ผมเอง นี่ไงร้านทอง
เออไปดิ
พัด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  หยุดหยุดนี่คือการปล้นนี่คือการปล้น
ยกมือลง
นี่คือการปล้น
หยุด ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ยกมือลงยกมือลง
ยกมือขึ้นดิ
เอาเหรอใช่เหรอเออยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นชูมือ
ยกมือขึ้นครับ
ชูมือขึ้นแล้วหมุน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 
อ่า
หมุน
หมุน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 
หมุนครับหมุน
หมุนหมุนอีก
หมุน หมุนอีก
หมุน
หมุน
หมุนไปเรื่อยๆ
นุ่น ดูนุ่นพี่ดูคนนู้น หมุนเออหมุนอย่างนี้แหละหมุนอีกหมุนอีก
เฮ้ยแลน
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
แลนแลนอย่าช้าเดี๋ยวตำรวจมารีบปล้นเลย
เอาไง มีอะไรมีอะไรมาให้หมด
เขาเอามาร้านทองจะให้เขาเอาขนมมาให้หรือไงล่ะหยิบหยิบ
อ่ะ หยิบหยิบไปเลยค่ะหยิบไปเลย
ส่งของมีค่ามา
หยิบเลย ข้างหน้ามึงเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ เร็ว เอาแลนเร็วเร็ว
อือ
เออเร็วเร็วเอาไม้หมดเอาไม้หมดอย่านะผมยิงยิงยิงขู่ไหมแลนสักหน่อยไหม โอ้โห
หยุด
อ่ะ
หยุด
หยุดครับหยุดครับหยุดครับเฮ้ย
หยุดยกมือ
ไรอันอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจมา
ไม่ได้ยินหรอกพี่หูหนวกตำรวจอะ
ไปไปไป
ตำรวจประเทศนี้โอ้โหก้องแก๊งไก่กง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สาวน้อยคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อไม้ค่ะ
อ๋อชื่อไมค์
ออกมาออกมา
มาออกมาไปกับฉัน
พัดพัดไปเก็บทองไปเก็บทอง
แม่สาวคนนี้แซ่บเกินไปไม่ชอบ
อะ
ไปเก็บทองไปเก็บทอง
เป็นตัวประกันตัวประกัน
ค่ะ
ไปเก็บของในเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยหลังร้านมีไหมเช็คดู
เฮ้ยไรอัน
อู้เต็มไปหมด
เร็ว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 
อะไรพี่
เลย
อย่าหนี
เร็วพัด
เอาเอามือลง
ไปไหนนะ
เร็วทำเวลา
ได้ไหมคะ
เอามือลงได้อย่าหนีไปไหน อย่านะอย่านะเร็วเร็วไรอันพัดเร็ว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 
กำลังกำลังคนเก๊ะ
เอ้ยได้มาแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
กำลังคนเก๊ะ
ได้หมดหมดแล้วหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้วเร็วเร็ว
หมดแล้ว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 อย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภไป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 
ไปได้ตัวประกันหนึ่งคน
อ่ะ
ถ้าเกิดแกเรียกตำรวจนะรู้ใช่ไหมจะเกิดอะไรขึ้น อ่า ไป
อยู่เฉยๆนะ
มามาไปไป
อ่ะผมขับเองผมขับเอง พี่จี้ไปนะพี่จี้ไปนะ
ขึ้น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 
ขึ้นครับคุณผู้หญิงอย่าโดดลงรถนะ
เออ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 
อ่าไป
อย่าแจ้งตำรวจนะเฮ้ย
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเลยอัน
อ่ะซิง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 
<laughs> ถึงบ้านแล้วขอดูทอง
มานี่คุณผู้หญิง
ขอดูทองหน่อยขอดูทองหน่อย
เข้าไปเข้าไป
ได้เยอะเปล่า
เยอะมากบอกเลยซื้อบ้านได้
โอ้ยโคตรเท่โอเคดีขายได้ราคาเลยเนี่ยไม่
อืมว่า
ไอพวกนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ที่พวกเราเอามา
อ่ะเป็นสิบล้านน่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ว่ะ เก็บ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 นั่น
เก็บพัดเก็บพัดพัดพัดเคลียร์
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต่อจากนี้ไปอ่ะเธอจะต้องเป็นแม่บ้านที่นี่ถ้าเกิดเธอไม่เป็น
อืม
เธอตาย
ตาย
เฮ้ยรู้ได้ไง
อ่ะ
เอ้า ไปยิงแขนเขาทำไม
ไม่ใช่ยิงฟ้า
ยิงฟ้าเหรอเมื่อกี้เห็นยิงเฉียดเฉียดแขน
ใช่
อย่าอย่าฆ่าตัวประกันนะโอเคไหม
ไม่ใช่ยิงขึ้น
โอเคค่ะ
ทุกเช้าจะต้องมีอาหารมาเสิร์ฟ
ค่ะ
หน้าห้องน้ำ
ฮะ
ตื่นตื่นมาชอบขี้ไง
ฮะ
อ๋อนี่เดี๋ยวผมบอกอีกอย่างหนึ่งพี่
ใช่ อะไรปืนลงก่อน
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวเขาตุกติก
ไม่เป็นไรอยู่บ้านเราแล้ว
ทุกเช้าถ้ามีอะไรตั้งอยู่ที่ผ้าห่มไปจับมัน ให้ให้มันนอนเหมือนเดิม
อะไรวะเนี่ยโอ้ย
เห็นไหม ทุกเช้าถ้ามีอะไรชูขึ้นจากผ้าห่ม
ไรอัน
เอาเอามันลงนะ
ไรอันมึงกามเกินไปแล้ว
ไม่ใช่ผมบอกเขาไงเขาต้องดูแลไง
ไม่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 เธออย่าไปสนใจมันนะอันนี้มันสสสติไม่ค่อยดีอ่ะห้องนอนเธออยู่
ไม่ได้เหรอ
โอเค
นี่ นี่เธอนอนบนโต๊ะ
ขึ้นไปนอน
เดี๋ยวพวกฉันไปนอนละ
ค่ะ
ไปแนนนอน โอ้ยเมื่อยวะนอนนี่
พี่อยากกินมิโนโตะผมนะผมระแวงพี่หลายคืนเลยนะ
โอ้ยไม่อะไม่ทำไม่คิดอะไรกับแกหรอก
เดี๋ยวพี่
เออนอนด้วยเหมือนกันง่วงว่ะ อุ้ยในอั้นเสียงอะไรดังแต่เช้าเลยวะ
อะไรอะไรของพี่เนี่ย
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
ผมจะนอนพี่ก็ปลุกผมทุกคืนเลย
ตื่นตื่นตื่น เฮ้ยไอ้พัด
อ่ะครับตื่นแล้ว
นี่แกกินไวน์เหรอ
ก็โทษทีครับผมเอ่อหนักไปหน่อยเมื่อคืน
เฮ้ยเอามือลงได้แล้วทำอะไรเนี่ย
แต่ผมจะหยิบไวน์ขวดอะ
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม้เอานอนหน้าความได้ตื่นได้แล้วเร็วไม้
โอ้โหนึกว่าจะหนีอีก
ไม้ตื่นได้แล้วไหนอาหารเช้า
ไม่
ไม่ใช่ทีน่า
ฉันน่ะ
เดี๋ยวพึ่งน่ะ
อยากกินขนมว่ะ
ขนมเหรอไปดูในเมืองไหมล่ะ
เออแบบ เอาเร็วๆรีบตื่นเฮ้ยลีลาว่ะ
โอเคตื่นก็ได้
พาฉันไปหาร้านขนมหวานหน่อยเธอเป็นผู้หญิงเธอน่าจะรู้ดี
โอ้ย
โอ้
ไปเดินไปออกกำลังกายหน่อยแล้ว
เปิดน้ำมันไหมพี่ปะประหยัดน้ำมันนะค่าน้ำมันแพงช่วงนี้
พุงย้วยหมดแล้ว ใช่ใช่ ถึงแล้วใช่ไหมอะไม
แล้วน่ะ
ร้านเนลี่เหรอวะ
โอ้ดูป้ายหน้าร้านดิ
เนลี่เหรอ
ขนมอะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไง
ตัวอะไรวะน่ะ
โอ้ยหวัดดีครับหวัดดี
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรกันครับเนี่ย
ผมมาซื้อขนมกินนะครับ
อือหือ
ผมเอาผัดกะเพราไข่ดาวครับ
แล้วทำไมใส่โม่งกันทั้งสามคนเลยครับเนี่ย
มันเป็นแฟชั่นครับช่วงนี้เขาฮิตฮิปฮอปกันครับผม
โอ้ย
<laughs> ใช่เหรอวะ
เอาไม่ใช่โจรเหรอครับเนี่ย
แบบทรงโจรอะไรเงี้ยครับผู้ชาย bad bad ครับเขาเรียกผู้ชาย
ไม่ไม่ไม่ใช่โจรครับถ้า
อ๋อ
bad bad
ถ้าถ้าเป็นโจรก็ต้องมีปืนอย่างนี้แล้วดิ
ใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋
เออ
เนี่ยครับ
ใช่ไหมล่ะ
อ
ใช่แต่อันนี้ปืนปลอมครับเนี่ย
ฮะ
อ่าใช่
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมยิงไฟไม่แตก
เออ
มันมีกระสุนด้วยอ่ะ
ไม่มี
เป็นกระสุนปลอม
ปืนแก๊ป
อ่ะ
เนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไอ้ไอ้หลังให้ดูนะ
ใช่
ไหนฮะ
จะตายไว้
อ่ะยิงเลยยิงเลยยิงเลยครับยิงเลย
เดี๋ยวไม่ได้ปล้น อะไรไม่มันเปลืองกระสุนเปลืองโอ้โหกระสุนเม็ด
เออ
อ๋อ
ละห้าร้อยถ้าปืนแก๊ปอันเนี้ย
อ๋อแล้วมาทำอะไรกันครับเนี่ยหึ
เอ้ยมี จะมาซื้อ
เอามากินผัดกะเพรามั้ง
ไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวเงียบก่อนผมจะมา
อ่ะ
ครับผม
ซื้ออ่าขนขนมที่มันอร่อยอร่อยอะครับแบบอร่อยที่สุดในร้านเนี้ย
อ๋อ
มีอะไรบ้างอืม
ถ้าอย่างนั้นก็จะต้องเป็นขนมเนลี่แล้วครับถ้างั้นอ่ะ
หึขนมอะไรนะ
ขนมเนลี่ครับ
ขนมเนลลี่คืออะไรอ่ะ
นี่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 ดูในมือผมดูในมือผมนี่นี่นี่มีทั้งหมดสามรสครับมีรสคลาสสิกรสสาหร่ายแล้วก็รสครีมและหัวหอมครับผม
อืม แล้วก็รส sour cream เฮ้ย
เฮ้ยพี่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
นี่ไงที่อยู่ที่ป้ายนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 ตรงป้ายเนี่ย
โอ้โหมันดีไม่มีเซ็ง
อืมแต่ว่านะตอนเนี้ยนะที่ร้านเราอะเหลือแค่อย่างอย่างละห่อเองนะแต่ละรสอะ
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่
เราต้อง ไปซื้อเพิ่มที่ไหนได้อ่ะ
อืม ซื้อเพิ่มหมดจริงๆมันก็มีสั่งออนไลน์อยู่นะที่ Shopee อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยังไงอ่ะ
เมื่อซื้อสินค้าเนลี่รสชาติใดขนาดใดขนาดหนึ่งก็ได้ครบหนึ่งร้อยบาทแจกโค้ดส่วนลดสิบบาท
โค้ดอะไร
โก๋แก่ KRK สิบที่ Shopee
เหรอ
ใช่แล้วประเด็นคือโค้ดส่วนลดนี่มีจำนวนจำกัดด้วยนะ
ถ้าเกิดไม่อยากสั่งหนึ่งร้อยแต่สั่งสามร้อยอ่ะเออรวยอ่ะ
โห รู้ป่ะถ้าสั่งครบสามร้อยบาทส่งฟรีเลยอะรู้ป่ะ
เฮ้ยไหนอันส่งกินที่บ้าน
อุ้ย
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ได้นะ
เราสั่งเลยไหมสั่งเลยไหม
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งสั่งได้ไงบ้านเราไม่มี
สั่งเลยไหมเอาปะ
Wi-Fi มีที่อื่นไหมที่มันแบบแบบมีขนมเป็นคลังอ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยบ้านนายไม่มี Wi-Fi เหรอ
ไม่อ่ะ
อืมความจริงโค้ดมันใช้ได้ตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาถึงวันที่หกพฤศจิกาเดือนหน้านายก็ติดเน็ตเลยดิ
เอาแบบตอนนี้ด่วนๆเลยคือสามห่อไม่น่าพออ่ะถ้ามันอร่อยจริงอ่ะ
อืมจริงๆมันมี
จริง
อยู่ที่คลังเก็บของในเมืองในธนาคารอ่ะ
ธนาคารธนาคารที่ไหนเก็บขนม
ธนาคารเก็บขนม
อืม
เออ
มันเป็นขนม limited
ใช่เหรอ
ใช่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 
อย่าบอกนะว่าไอ้ขนมเนลี่นี่มันเป็นขนมที่แบบว่าคนธรรมดากินไม่ได้อ่ะ
ใช่อ่ะพวกนายลองเอาไปชิมฉันให้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขอลองขอลองขอลองนั่นนะ
อุ้ย
เอาเอารสนี้ไปสาหร่าย
ไอ้ผมผมมีครีมแล้วหัวหอมพัดอะไรพัด
นั่งกินนั่งกินนั่ง
พัดโอเคมากินพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อืมเชื่อไหมว่าร้านเนี้ยอร่อยสุด
อืม
งอม
แล้วจริง
ยอด
โอ
อุ้ย
ยอม้
โอ้โหโอ้โห
ขนมเนลลี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เหลือแต่ถุงละ
ๆใช่
เอาไป
ยังอร่อยเลยจริง
ขนม
มันมีที่ซื้อที่ Shopee แต่เราไม่มี Wi-Fi ไงโอ้ยจะคิดนี่อ่ะ
ไม่มีแล้วดีที่ร้านหมดแล้ว
เอ้าทำไมนายไม่สั่งมาเยอะๆอะ
ประเด็นคือคนมันสั่งเยอะมากเลยไงต้อง
เออไม่สต็อกของอ่ะ
ๆอืมพี่ยังอร่อยเลย
แบบไปแย่งเขาสั่งอ่ะ
ว่าแต่นายเป็นมัดคอตอะไรเนี่ยถั่วงอกเหรอ
<laughs> มันฉันเป็นมันอ่ะ
อ๋อเป็นมัดคอตของขนมนี้เลยเหรอ
ใช่ฉันเอง
แล้วนายทำอะไรได้บ้างอะ
ฉันเหรอฉันทำงี้ได้นะพ่อไม่อยู่ป้าป้าไม่อยู่ไปกรุงเทพ
หันหน้ามาทางนี้สิ
<laughs> เออ
มันคิดถึงป้าป้าจังเลย
เฮ้บเฮ้เฮ้บเฮ้บเฮ้บ
คิดถึงป้าจังเล
เฮ้เฮ้
ย
เอ้ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเออ
เฮ้ มีท่าอื่นไหมมีเพลงอื่นไหม
เธอลองมากินฉันดู
อ่ะ อ่ะ
เฮ้
ไหมเธอลองเปิดใจได้ไหมเธอ
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
ถ้าท้องเธอยังไม่มีไหลฉันจึงเธอ
เอ้ยน่ารักว่า
เอาไปเล่นที่บ้านนะพี่ไปอยู่บ้านเราไหม
โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวฉันขอไปปล้นเอ้ยไม่ใช่เออไป
ฮะ
ไป
ดูธนาคารว่ายังมีขนมหลงเหลืออยู่ไหม
ใช่ใช่เผื่อจะไปซื้ออ่ะนี่ตัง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 
อืม เฮ้ยเอาไว้
โอเค thank you thank you
โอเคไปไปไป
เดี๋ยวมาซื้อใหม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย
เฮ้ยแลน
เราไปซื้อขนมเลยเหรอว่าไงพี่
เขาบอกว่ามันมีที่ธนาคารเว้ย
งั้นไปดิรออะไรอะพี่
เออระดับเรามันต้องปล้นแล้วจ่ายทำไมอ่ะ
วิถีโจรอยู่ละ
เออไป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 
ปะพัดใส่ไอ้โม่งใส่โม่งพัด
ใส่ม่วงใส่ม่วง
แล้วแล้วผู้หญิงคนนี้อะ
เป็นเป็นนกต่อเป็นนกต่อทำทำทรง
โอเคจัดไป
ทำทรงไปถามเรื่องแบบเอ่อราคาไงราคาขนมอะไรเงี้ย
อ๋อได้ได้ได้
เออ โอ้ยถึงแล้วว่าแบงค์แซนดิสเหรอ
นี่ไงธนาคาร โอ้พี่มีป้ายเนลี่ด้วย
เนลี่ดังจริงว่าเฮ้ย
มันดีไม่มีเซ็ง
แต่เมื่อกี้แม่สาวคนเมื่อกี้นี่คุ้นๆแฮะ
ดังจนแบบ ผมแล้ว
เหมือนเราเพิ่งเจอไปปะ
ไม่เหมือนเจอในเว็บอะไรสักอย่างเฮ้ยเออเออไม่
ว่า
ฟังแผนนะถ้าเกิด
อือฮึ
เธอทำภารกิจนี้สำเร็จฉันจะปล่อยเธอไป
อืม
แผนของเธอก็คือการช่วยเอ้ยการชวนพ่อหนุ่มคนนั้นคุยแค่นั้นแหละ
ชวนชวน
จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ
ไปเลยไปชวนคุย
ไปเลยแล้ววิ่งไป
เขาหลับเขาหลับ
นี่นี่
เฮ้ยนายแบงค์
โอ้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 ขอโทษครับขอโทษที่เผลอหลับครับเอ่อคุณลูกค้าเอ่อต้องการทำธุรกรรมอะไรล่ะครับ
ที่นี่มีขายขนมเนลี่ไหมอ่ะ
ขนมเนลี่เหรอครับไอ้รสคลาสสิกแล้วก็พวกรสสาหร่ายแล้วก็รส sour cream แล้วก็ อ่าอ่านั่นใช่ไหมครับสามรสรสชาตินั่นน่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะ
เอ่อคือที่นี่ไม่ค่อยมีนะครับ
ตอแหล
อืมแล้ว
ปากมันมาตอแหล
ใช่ใช่ใช่
มีเหลืออยู่ประมาณกี่อันเหรอ
เอ่อถ้าจำไม่ผิด
ไปไปไป
หายใจพี่กั้นหายใจกั้นหายใจ
เหมือนจะมีลูกค้าเอ่อทำธุรกรรมแล้วก็เหมือนจะ
ไปไป
ถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
อืมแล้ว
ธนา
มานะ
ปกติเขาขายเท่าไหร่เหรอ
มานะ
ถ้าปกติก็น่าจะเอ่อเอ่อแป๊บหนึ่งนะครับผมขอเช็กบิลแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วพี่
เปิดนะพี่เปิดเลยนะ
เปิดดิ
อันลบ
เออโอ้โห ปากแล้วแบบหมดโคตรเยอะ
อ๋อ ราคาสิบสองบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเอ่อ
โคตรเยอะเลย
ว่าแต่อะไรล่ะครับ
เฮ้ยเร็ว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 
อืม
ขนเลยขนเลยขนเลย
เร็วเร็วเร็ว ขนขนดิขนนี่
อยากรู้ว่าปกติเขาซื้อกันเท่าไหร่เหรอ
ผมแล้วพี่
เอ่อ
พี่เอาไปขนมแมวทองไหมเหรอ
เอ่อคุณลูกค้ามีอะไรจะสอบถามเพิ่มไหมครับ
เอาลงนะพี่
ไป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 มานี่มานี่มานี่
อืมที่นี่มีคนแค่นี้เหรอคะ
เออครับปกติครับ
พี่ไปตู้พัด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 
ธนาคารเอ่อแบงก์แซนดิสก็ค่อนข้างจะเงียบเป็นเรื่องธรรมดาครับแล้วสรุปเอ่อคุณลูกค้าต้องการทำธุรกรรมอะไรเหรอครับ
ปิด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  ปิด ปิดปิดเลย
อ่าเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนึงนะคะแต่อย่าพึ่งนะคะ ขอมีโปรโมชั่นอะไรแนะนำไหมคะ
โปรยเหรอครับตอนนี้ไม่มีนะครับธนาคารเราไม่มีโพรโมชันนะครับ
เกือบแล้วพี่เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอ่อเราเป็นธนาคารนะครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อืม
มันดีไม่เซ็งเนลี่แคคเกอร์มันฝรั่งอบไม่ทอด มีสามรสชาติอยากให้ลองทั้งรสคลาสสิกและสาหร่าย ซอสญี่ปุ่นเชียวเลยนะ และยังมีรสครีมและหัวหอม ราคาไม่แพงแค่สิบสองหาซื้อได้เลยที่เซเว่น
ซื้อได้เลยที่เซเว่นถ้าคุณอยากมีขนมอะไรอร่อยไว้กินเล่นตอนคุณเล่นเกมพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นเนลี่แคคเกอร์อร่อยจริงไรจริงไม่ได้อวยมันฝรั่งแบบโคตรจะเน้นเน้นโคตรอร่อยคุณว่าไงเนี่ยลองเม้นเม้น กินไปก็เต้นไปอารมณ์มาเต้นเต้นเต้นอารมณ์มาโยกมาโยกมาโยก เนลี่แคคเกอร์ซื้อเลยอร่อยชัวร์ โฆษณาดีนะเนี่ยไรอัน
ผมก็ว่างั้นแหละพี่เพลงเอิงโอ้โหเขาแต่งดีนะเนี่ย
จริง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  <laughs> นะ
ไปดีกว่า
เออทำดีมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวแบ่งขนมให้
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยขนมหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยชิบหายแล้วเอาไงดีวะ
เหี้ยแล้ว
ไงดีเอาไงดี
แอบแอบก่อนแอบก่อนไรอันเร็ว
เฮ้ย แกสามคนอ่ะ ขโมยไปใช่ไหมอ่ะ เนลี่อ่ะสามรสชาติคุณตำรวจมีโจรขโมยเนลี่ครับ
เอาตำรวจอยู่ที่ไหนวะอุ้ยเสียงเสียงบอกมาเอาเร็วใช่วะ เธอหนีไปก่อนเธอไม่เกี่ยว ไป
ออกไปออกไปออกไป
ตำรวจมันมีปืนครับมันมีปืน
เฮ้ยปากดิ
นี่คนอะไรอยู่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
หยุดออกไป
นั่นนี่คือเจ้าหน้าที่
อยู่นะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ออกไปไปนี่คือการปล้น
เฮ้ย เดี๋ยว นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจระวังมันเต้น
การปล้น
หยุดนะหยุดนะหยุดนะ
อะไรอะไรหยุดอะไรคน
แล้วเราต้องเจรจา
หยุดหยุดยิง เจรจาได้ไหม
ขอเจรจาขอเจรจา
ขอรถหนึ่งคันจอดหน้าสอนอ
ฉันขอถามก่อนมาขโมยอะไรกัน
เนลี่
พวกนายขโมยขนมเนี่ยนะ
เออ
ทำไมอ่ะ
มันมันดียังไงไหนลองบอกหน่อยสิ
มันอร่อยไง
มันอร่อยมาก
มากเลยอย่าให้โม้เลย
เนี่ยเนี่ยเอ่อคุณผู้หญิงเคยกินไหม
ขนมเนลี่ที่ทำมาจากมันฝรั่งแท้นะ
ใช่อบแต่ไม่ทอดอ่ะ
ไอ้นั่นอ่ะมันมีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะ
แล้วก็เซเว่นเฮ้ยเอาเอาแล้วไอ้ไอ้มันฝรั่งเต้นได้มันทำไมบอกว่าหมดแล้ว
ธนาคารมีแค่ที่เดียว
เออแล้วก็สั่งได้แค่ที่ Shopee อะอะไรวะ
เออ
คือคือมีขายทั่วไปเลยเหรอ
อือฮึ
เอ้าอะไรเนี่ย
เรามาปล้นกันทำไมเนี่ย
พี่ผมว่าเราไปฆ่าไอ้มันฝรั่งนั่นไหม
เฮ้ยผมมอบตัวแล้วกันผมผมรู้สึก
ผมขอโทษผมไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
เอาปืนลงเอาปืนลง
ออกมาออกมา
เนี่ยผมไม่รู้จริงๆครับคุณตำรวจ
พ่อแม่ผมคงเสียใจอะเนี่ย
เฮ้ยไอ้มันฝรั่งโง่เอ้ยแกหลอกฉันอะ
เอ้านายว่าฉันทำไมอ่ะ
แกบอกว่ามันมีที่เดียวอ่ะ
ตำรวจลงรถแป๊บนึง
เออ
เอาเอาปืนที่ผมลงรถก่อน
ลงรถก่อน
ลงรถก่อนเดี๋ยวผมเอาปืนให้นะพัดเอาปืนให้คุณตำรวจดิมาใกล้ๆรถขึ้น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 
ไปไปไป
ขึ้นแล้วขึ้นขึ้นขึ้นหยอกอะหยอก พ่อแม่ผมคงเสียใจผมทำเยอะ
นี่น้ำมันไปได้ไง
พ่อแม่ผมรู้พ่อแม่ผมจะเสียใจไหมเนี่ยพี่
นั่นดิลงลงไหมเอา
ลงครับลงลง
เกมเพราะขนมนี่เอง
จริงโอ้ติดคุก
ขนมเป็นเหตุสังเกตได้
ติดคุก
แล้วพี่ไปไหนอ่ะ
ก็รู้ไงว่าต้องเข้าคุกอ่ะ
เข้าไปรอเลยละกัน
เออ
ไปพี่พี่ห้องไหน
เข้าเองด้วย
อ่ะเข้านี้แล้วกันพัดไป
ครับคนละห้องเลยคนละห้อง
คนละห้องคนละห้องผมรู้ครับผมรู้คือติดคุกบ่อยอ่ะ
ได้จริงเข้าคุกนึกว่าเป็นบ้านหลังที่สองว่าไงพี่
เตรียมตัวแหก
เหินตามลุงภู อี พี หนึ่ง
ที่เย ที่เย อัวปูโควินชามดูไฟชามดูวายเอกาปูโลฟินชามดูไฟ
เหินติ๊กตอกแล้วพี่
พาโพตูส มง